แท้ได้ใน5 วินาที
เห็นไหมเนี่ยถ้าคนดูตำหนิ ก็ต้องซื้อเหรียญนี้สิ
อืม
ตำหนิไม่ได้สามารถใช้ให้แยกแท้เก๊ได้ ในทางกลับกันพาไปโดนพระเก๊ด้วยแต่สองเหรียญเนี้ยไม่ที่มันต่างกันคืออะไรความเก่า
อืม อืม
ชัดเจนมีร่องรอยงานต่อซิลิโคน ซึ่งงานที่มีร่องรอยแบบนี้ต้องเป็นพระที่ผลิตจากวิธีการถอดซิลิโคนคือวิธีการทำพระก๊อปปี้พระเก๊ ความคมชัด หน้าตาตื้นไหมตัวหนังสือตื้นไหมดูของแท้ดิ เห็นไหม
อืม
นี่ปากจมูกลึก นี่ ตื้น
อืม เก๋ตื้นแท้ลึกครับ
เห็นไหมของแท้ดูมือดูเท้าดู จีวรหลวงพ่อ
ไม่ได้กินหญ้าแล้วพี่แพ้ทางเลือก
ครับ
ตั้งแต่ดูวิธีเก๋6 จุดของอาจารย์แยกเหรียญเก๋แท้ได้ง่ายมากครับ
แต่ตอนนี้ถ้าเราเจอวางอยู่ใน ถาดพระ เรารู้เลยว่าสีแบบนี้ ไม่เก่าจริง
อืม
ไม่ใช่พระปี7 กว่า เห็นไหมเพราะเราจะมีภาพจำแบบนี้ในหัวคือตอนนี้คนที่ไม่มีภาพจำอ่ะต้องเห็นคู่กันแบบนี้ถูกป่ะแต่สำหรับเซียนพระอย่างพวกผมอ่ะเรามีภาพนี้อยู่แล้วไงเรามีภาพในนี้ในหัวอยู่แล้ว เราก็จะเวลาเห็นเหรียญนี้มันจะเกิดภาพนี้เข้ามาทันที
ความแห้งกับ
ไอ้นกเอี้ยงใครออกรายการมันก็จะกระโดดขึ้นไปเกาะบนเขากลายเป็นสัตว์เลี้ยงของมันเลย นะครับ6 อย่างจุดหนึ่งที่ผมเคยบอกว่า รูเจาะเบิ้ล
อืม
เห็นไหมถ้าเหรียญปกติเนี่ย นะเรียบ แล้วก็เจาะเห็นไหมเรียบแล้วเจาะ เหรียญปกติเห็นไหม เรียบแล้วเจาะทีเดียว แต่เหรียญถอดซิลิโคนเนี่ย มันจะถอดติดรูเจาะเก่ามา
อืม
พอพลิกหลังเหรียญมาเนี่ย เห็นรูเจาะ รอยเดิม เนี่ย งานถอดซิลิโคนเห็นปะ
อืม
เห็นไหม เรียบเจาะทีเดียว อันนี้มีรอยหลุมอยู่เห็นไหม อ่ะพอเวลาเห็นแล้วว่าไม่เก่า เสร็จ มีรูถอดซิลิโคนชัดเจน
อืม
วาง
อืม
แค่นี้เอง ถ้าคุณบอกเอาเราไปดูตำหนิกันนะเด็กๆนะ ตรงนี้มีเส้นแตกนะมีเหมือนกันเห็นไหม
อืม อืม
เส้นที่วิ่งเป็นเส้นคู่อันนี้ก็เส้นคู่เนี่ย เห็นไหมตรงนี้มีเส้นเป็นสองเส้นซ้อนกันมีเนี่ย มีเส้นขนแมวแตกขึ้นไป เนี่ย มีเนี่ย ตำหนิพาไปโดนพระเก๊ดิ
อืม
เห็นป่ะ นะดูตำหนิก็โดนเหรียญนี้สิ
เหรียญกูอินนะตรงนี้เหมือนปุ๊บเลย
เห็นป่ะ ถ้ามัวแต่ดูตำหนิก็โดนเหรียญเก๊ดิ
ดูเก๊แท้ได้ใน5 วินาที
เห็นไหมเนี่ยถ้าคนดูตำหนิ ก็ต้องซื้อเหรียญนี้สิ
อืม
ตำหนิไม่ได้สามารถใช้ให้แยกแท้เก๊ได้ ในทางกลับกันพาไปโดนพระเก๊ด้วยแต่สองเหรียญนี้ไม่ที่มันต่างกันคืออะไรความเก่า
อืม อืม
ชัดเจนมีร่องรอยงานต่อซิลิโคน ซึ่งงานที่มีร่องรอยแบบนี้ต้องเป็นพระที่ผลิตจากวิธีการถอดซิลิโคนคือวิธีการทำพระก๊อปปี้พระเก๊ ความคมชัด หน้าตาตื้นไหมตัวหนังสือตื้นไหมดูของแท้ดิ เห็นไหม
อืม
นี่ปากจมูกลึก นี่ ตื้น
อืม เก๋ตื้นแท้ลึกครับ
เห็นไหมของแท้ดูมือดูเท้าดู จีวรหลวงพ่อ
ไม่ได้กินหญ้าแล้วพี่แพ้ทางเลือก
ครับ
ตั้งแต่ดูวิธีเก๊6 จุดของอาจารย์แยกเหรียญเก๊แท้ได้ง่ายมากครับ
แต่ตอนนี้ถ้าเราเจอวางอยู่ใน ถาดพระ เรารู้เลยว่าสีแบบนี้ ไม่เก่าจริง
อืม
ไม่ใช่พระปี7กว่า เห็นไหมเพราะเราจะมีภาพจำแบบนี้ในหัวคือตอนนี้คนที่ไม่มีภาพจำอ่ะต้องเห็นคู่กันแบบนี้ถูกป่ะแต่สำหรับเซียนพระอย่างพวกผมอ่ะเรามีภาพนี้อยู่แล้วไงเรามีภาพนี้ในหัวอยู่แล้ว เราก็จะเวลาเห็นเหรียญนี้มันจะเกิดภาพนี้เข้ามาทันที
ความแห้งกับความเก่าของแท้คมเหมือนงานแกะสลัก
ครับ
หลังแอ่งกระทะแบบพอแชม
เนี่ย อ้าวโอเควันนี้โอ้ได้ แค่วิธีแบบนี้ก็ประหยัดตังค์ไปเยอะแล้วไม่โดนพระเก๊แล้ว
บัวพ้นน้ำครับแฟนเพจสันขวาน
พระดูง่ายจะตายไปยากตรงไหน จริง
ขอแบ่งด้วยครับเหรียญพ่อปานโอ้โห
เนี่ยเวลาโชว์ก็จะโดนขอแบ่ง
สร้างปีอะไรครับเหรียญนี้
ก่อน80ครับ
ก่อน80ครับพี่ชาย
เป็นเหรียญเดียวที่เขาเชื่อว่าทันหลวงพ่อปาน
ผิวเหรียญก็ต่างกันแล้ว
ก็เรื่องของเรื่องคือ เหรียญไม่ลงพศเนอะ
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
พอเหรียญไม่ลงพศอ่ะ ก็จะ เกิดการถกเถียง แต่เอาง่ายๆ ถ้าเหรียญที่มีราคาคนแต่ก่อนก็ต้องหาซื้อจึงมีราคาได้
อืม
ใช่ไหม โอเค เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าคุณจะไปดูเหรียญ แพงๆ
อืม
เช่นเหรียญชินราชวัดเบญใช่ไหม
อืม
คุณก็ต้องใช้เหรียญเนี่ยเป็นตัวอย่างในการดูสีของยาโบราณเงินโบราณธรรมชาติการนะฮะ ตัดแปะ อันนี้เป็นเหรียญ ต้องบอกนะว่า เหรียญเนี้ยถ้ามีความสำคัญน่ะ เป็นเหรียญฉลองปีขาน
อืม
นะอาจจะเป็นเหรียญฉลองปีนักษัตรปีขาน
อืม
ก็อย่างง่ายๆเหรียญสมเด็จโตที่หลังเป็นรูปเสือใช่ป่ะ
อืม
ใช่ไหม ที่เป็นรูปเสือเพราะเหรียญนั้นนะออกปีขานไง
เอาไปข้างใช่ ดูง่ายครับเหรียญนี้
เนี่ยเวลาคุณจะซื้อเหรียญ แพงๆเช่นพระแก้ว
อืม
พระแก้วนี่หลักแสนนะ
อืม อืม
หรือว่าเป็นหลักแสนก็เอาเหรียญตัวเนี้ยไปเป็นตัวอย่างได้ไง
ยาโบราณ โอ้โหคลาสสิกมากเลยครับอาจารย์
คลาสสิกผมถึงซื้อไง
ใครเกิดปีขานแขวนสบายเลยครับองค์นี้
เหรียญแบบนี้มีพิธีครับ
โอ้มีพิธีพี่
เหรียญแบบนี้ มีพิธีปลุกเสก
ปานีตมากๆครับงานสมัยก่อนโอ้โห
เหรียญแบบนี้สร้างในรัชสมัยรัชกาลที่5นะจากช่าง นะฮะจากช่างในวัง เป็นงานลงยา แกะสลัก
แบบนี้ลงยาเย็นหรือร้อนครับพี่ทวีกำหนดใหม่
ร้อน สมัยก่อนยาต้องเผาไฟอย่างเดียวครับ
ยาต้องเผาไฟอย่างเดียวพี่
ยาร้อนหรือกับยาเย็นก็คือ ยาสมัยก่อนอะเป็นแก้วเนี่ยแก้วสีจะใช้ต้องเผาไฟให้ละลาย
เหมือนกระจกสีนะพี่
มันกระจกสี
มาจากอินเดีย เปิด ปูเอี่ยมวัดหนังก็ดูได้ครับ
ถูก อ่ะนี่วันนี้คนอยากจะเห็นเหรียญพ่อลุง ใช่ไหม วันนี้ใครที่เป็นเพื่อนใน Facebook ผมได้พระมา ชุดหนึ่ง ยิ่งใหญ่อลังการ ลงยาคืออะไร ดูคลิปผมได้เลย นะ อ่ะโอเค เนี่ยเหรียญไม่มีแก้วสีสีเห็นไหม อย่างเงี้ยเขาก็เรียกเหรียญที่ไม่ได้มีลงยา เหรียญลงยาก็คือเหรียญที่มีแก้วสีสีเนี่ย ใจเย็นๆก่อนนะ เวลาถามอะไรผมพี่ๆใจเย็นๆถูกไหม อ่ะเหรียญที่ไม่ลงยา ก็คือเหรียญที่ไม่มีแก้วสีสีติดเหรียญลงยาก็คือแก้วสีสีเนี่ย เขาเรียกว่ายา พ่อแดง ล่าสุดนี่คนพ่อแดงนี่เป็นเหรียญอาถรรพ์นะ
ทำไมครับ
อยู่ไหนโอ้เป็นเหรียญอาถรรพ์
นั่นแหละในมือครับ
คือ นานมาแล้ว หัวใจ นะในอดีตเนี่ยเหรียญพ่อแดงก็เป็นเหรียญที่คนโดนเก๊เยอะ ที่โดนแต่งนิทานว่าเหรียญบล็อกฮ่องกง นะวันนี้ผมซื้อพระไป ไม่มาก นะวันนี้ ซื้อพระไป200,000 นิดๆ
พอลุงแบ่งวันนี้ไหมครับ พ่อแดงรุ่นแรก
จ้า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  นี่
พอสุดกับพ่อลีครับวันนี้อาจารย์ได้มา
พ่อแดงนี่เป็นเหรียญอาถรรพ์ นะซึ่ง ไม่ได้ซับซ้อน เหรียญนี้ตรงปี03ไหม ถ้าคุณดูความเก่าก่อนอะ เซียนพระเวลาเขาดูพระเขาดูตาเปล่าเห็นปะ ว่าเก่าแล้วจึงหยิบไปส่อง เหรียญเนี้ยนะ วางอยู่เนี่ยก็ตรงยุคปี03แล้ว เห็นปะเหรียญเก่าๆแห้งเห็นไหม นี่เห็นไหมมีธรรมชาติความแห้งของเก่า ไปด้วยกันได้ไหม โอเค ถ้ามีธรรมชาติความแห้ง หยิบขึ้นมา
เพราะแดงรุ่นแรกสวยๆเป็นล้าน
เป็นล้านครับ ต่อไปดูอะไร ก็ดูว่าเป็นงานแกะบล็อกสดหรือเปล่า ดูตัวหนังสือดิ เป็นงานแกะบล็อกสด เหรียญดูง่ายดี
แท้ดูง่ายเหรียญนี้ <coughs>
จบ
เนื้อหาเหมือนเหรียญหายห่วงพ่อแดงเลยครับ
ถูก กระสุนกว่าเหมือนกัน นะเหรียญนี้ ตัดหูก็เข้าใจง่ายเพราะสมัยก่อนช่างเลี่ยมพระเขาตัดหูหมดอะ
ใช่
เขาส่ง
เขาจะไปตีงานทองเป็นรูปหูมันยาก ถามว่า หูมีไว้อะไรแขวนเปลือย ถ้าจะเลี่ยมทองแล้ว ก็มีห่วงจากกรอบทองให้แขวนแล้ว ก็ไม่ต้องมีหูก็ได้ ช่างก็ตัดเอาสะดวก
ใช่
เหรียญโบราณตัดหูจึงมักจะเป็นเหรียญแท้ แค่นี้เอง แต่ถ้าจะตรวจคำตอบให้ลึกไปกว่านั้นถูกป่ะ เขาบอกว่าในหูเนี่ย ถูกป่ะไอ้เส้นพวกนี้ของเก๊มันถอดไปมันจะไม่ติด หรือติดมันก็ตื้นเบอร์ แต่ที่ดูแท้เก๊ก่อนอย่างแรกก็คือความคมชัดและธรรมชาติความเก่า
โอ้โห เนื้อเหรียญเหมือนพ่อออสด้านล่างเลย
ใช่
ผมดูเหรียญมี
เห็นไหม
เพื่อนเป็นกาบส้มโอกาสแท้ 90%
ใช่เพราะว่าทองแดงสมัยก่อนเป็นทองแดงผสม
อ๋อ
นี่
องค์นี้ไม่ต้องลงกล้องเลยครับอาจารย์ เศรษฐีแขวนกันครับพระหลวงพ่อแดง
ก็ไม่ต้องจ่ายเป็นล้านไง
แบบนี้ต้องมี200,000
ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงพี่ โอ้สวยยังสวยอยู่
ไม่ถึงอย่าไปบางทีอ่ะเราไม่ได้เช่าจริงๆ แต่เราพิมพ์เอาใจอ่ะ
พี่บีบอยปิด 50,000 สวัสดีพี่บีบอยครับ
ครับ
โอ้โห
ไม่ได้ เนี่ย ต้องบอกว่า ถ้าถามว่า50,000พ่อแดงขับรถรุ่นแรกเอางี้ดีกว่าคุณแขวนแม่ครัวกี่บาทอะ ตาไก่อะ ก็50,000แล้วนะ ตาไก่บาลานี่50,000ไหมทศ50,000นะ เอางี้ดีกว่ารุ่น2อะปากก้า ก็ 40,000-50,000 เหมือนกัน ใช่ไหม รุ่นแรก แบบนี้ศักดิ์ศรีแล้วสวยไม่ใช่ไม่สวย พี่บอยสวัสดีด้วยครับผมนะขาดทุน นะขาดทุน
ดูพ่อลุงด้วยครับ
พ่อลุง ใครอยากเห็นพ่อลุงมั่ง ผมขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
งั้นรอประมูลครับอาจารย์
ได้เลยครับขอบคุณครับ
จัดไปครับพี่
ใครอยากได้เหรียญพ่อแดง
โอ้โห
พ่อลุงเดี๋ยวให้น้องแบงค์หยิบให้ดู
ได้ครับ ขอดูพ่อลุง69ได้ครับพี่สุพจน์ เสี่ยวแค้ว เสี่ยวแค้วเสี่ยวแค้ว สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน โอ้โหสวัสดีครับ พ่อลุงอยู่ไหนวะเนี่ย พ่อลุง
เห็นไหมพ่อลุง
อ๋อเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว เนื้อปากก้าโอ้โหพ่อลุงท้ากระบือ แม่ได้จับเหรียญพ่อลุงแล้ววันนี้ สวัสดีพี่ๆท่านเลยนะจ๊ะสวัสดีจ้าเข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1แชร์จ้ะพี่ พ่อลุงวัดท่ากระบือ สักครู่นะ อันนี้ โอ้โห ขาดทุนอย่าหาทำเอาจัดไปครับพี่แพ้ทางเลือกนะขาดทุนอย่าหาทำ อย่าหาทำอย่าหาทำ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะจ๊ะสวัสดีจ้า หลวงพ่อลุงท่ากระบือรุ่นแรก2469นะครับด้านบนจะมีโดนัทโอเหรียญนี้ถือว่า คลาสสิกเลยนะสวยนะครับสวยนะครับ เนื้อปากกานะครับเนื้อปากกาหรือว่าเยอรมัน silver นั่นเอง สวัสดีครับสวัสดีครับงามไหม วิธีการดู นะครับให้สังเกต ให้สังเกตหูด้านบนก็เลยจะมีโดนัทพี่โอ๊ตเคยอธิบายไว้หลายคลิปนะครับลองไปหาดูคลิปใน YouTube ได้นะครับแต่ผมจะเพิ่มเติมให้ เนี่ย จะมีหูมีโดนัทนะครับคมๆนะ ผมเห็นอยู่ว่าบางท่านลงเก๊นะครับเก๊เพราะว่า เหรียญเนี่ยนะครับโดนัทไม่คมแบบนี้นะครับโดนัทต้องคมทุกองค์นะครับจะมีโดนัทนะครับคมๆแบบนี้นะครับแล้วให้พี่สังเกตนะครับเส้นรอบวงนะครับให้จำเส้นรอบวงตัวตัดไว้ให้ดี นะครับการตัดนะครับแล้วก็ ตา แต่ผมส่วนใหญ่ผมส่องตาผมก็รู้แล้วว่าแท้เก๊นะครับ โลหะอย่างเงี้ยเราก็จำแบบนี้นะครับพี่จำวิธีการสร้าง ตาจะคมมากเนี่ยครับ ตาเนี่ยต้องคมแบบเนี้ย นะ ถ้าตาคมใช้ได้เลยพระพ่อลุงเนี่ย ตาคมใช้ได้เลย โอ้โหประมูลเลยละพี่เสี่ยงไปนะครับ
เสี่ยงไปด้วยเหรอ
<laughs> เอาอย่างอื่นเดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้แม่ก็รู้ว่าเสี่ยงไป มันเสี่ยงเกินไป
เสี่ยงเกินไป เสี่ยงเกินไปพี่
โอเคมา
ลุง
อ้าว เวลามีพระเก่าๆในถาดแล้วมันดูชื่นใจนะ
สภาพนางฟ้า หลังหูมีโดนัทแท้เลย
คือเอา ง่ายๆก่อน เนื้อเหรียญเนี่ย ต้อง โบราณก่อน
อืม อืม
หลังหูมีโดนัท เพราะงานแกะ
อืม
ของเหรียญ โรงงานเนี้ย
อืม
เขาจะแกะเป็นแป้นให้ไว้ให้เจาะรู
พี่สาวนีได้ทองแดงไปใช่ไหมครับอาจารย์ถ้าจำ
เอากรอบพระพี่โหนี่มา
อ่ะ นี่ อันนี้ใช่ไหม เพิ่งตัดเสร็จเลยนะสวย ข้างเดียว
พี่สาวนีอยู่ในไลฟ์ไหม
พี่สาวนีอยู่ในไลฟ์ไหมครับ อ่ะ
แป๊บหนึ่ง
ผมชอบดูพระเหรียญมากครับพี่สิงหากินหอม
มีมนต์เสน่ห์ พรุ่งนี้ต้อง ไป
ใส่
เลี่ยมพลาสติก นี่อันนี้คือเหรียญที่ น่าจะสวยสุดของ วงการ
เนื้อทองแดงแพง โอ้โหพี่คณาทิพย์ส่งดาว100ดวง ตลับ300,000ถึงไหม แสนแน่น โอ้โห เพชรแท้ด้วย
ก็จะสมศักดิ์ศรีงดงาม
โอ้โห พระในฝันกรอบในฝันเลยครับอยากแขวนแบบนี้
นี่เห็นไหมฮะ
โอ้โหเมื่อไรจะมีวาสนาแบบพี่ สาวนี เพชรหน้าหลังคืออะไรรู้ไหม
นะครับอ้าวโอเค
โอ้ของใส่เราขึ้นจัดเลยพี่
ใช่อันนี้เดี๋ยวส่งไปให้ช่างอัดพลาสติกกันน้ำ
เหรียญสร้างชาติเล่นกันไหมครับอาจารย์ เล่นครับพี่
เป็นพระหน้าแขวนมากนะเป็นเหรียญหน้าแขวนมากอ่ะนี่ เรียบร้อยครับ
สวัสดีพี่สุพจน์ เพชรทั้งสองหน้าเลยครับเหมาะแล้วครับสวยแบบนี้
เหรียญพระที่ให้เลี่ยมเสร็จยัง มีพระไปให้เลี่ยมไหม
กี่บัว เนี่ย โอ้โห ประมูลกี่โมงครับหลวงพ่อลุง
นี่บางคนก็บอกเค เหรียญแท้เขาก็จะมีความแห้งนี่เหรียญเก๊ ความเก่าความโบราณต่างกัน ด้านหลัง เห็นไหม มันถอดซิลิโคนมา มันเลยไม่ได้ติด โดนัทมาด้วย
อืม
คือไอตอนถอดซิลิโคนไปมันไม่รู้ว่าเหรียญโบราณเนี่ยเขามีแกะ โดนัทด้านหลังมา
อืม อ๋อเออใช่พี่
หยิบเหรียญพี่สาวนีมานิดหนึ่ง ยืมเป็นตัวอย่างก่อน แล้วเห็นไหมว่าเหรียญเนี้ยมันจะบวมๆไอเหรียญเก๊อะ
อือหือ
นะเขาจะมีโดนัทอยู่ เพื่อเวลาเจาะรูให้เจาะไปตรงโดนัท
เดี๋ยวตัวใหม่ตัวออกมาเลยเนี่ย
เหรียญเกมไม่มีเลยเพราะมันถอดไปแล้วมันไม่รู้
ตอนนี้ต่อไปอาจจะไม่แน่นะถ้าบอกผม
ครับประภามณฑลตัดชิดปุสุขครับ
งานไม่ตรงปี เรียนอัลปาก้าเหมือนเจ้าฟ้ากุ้งเลยครับ
ใช่246กว่าเหมือนกัน เล่นมาเคยแอบหวังว่าจะได้ไว้ใช้สักเหรียญในราคาแบบเซียนซื้อ เอาแบงค์ลูกเข้าจนบัดนี้ไม่เคยเจอสักเหรียญนะฮะ
ประมูลครับอาจารย์หลวงพ่อลุงจัดมาครับ2 นาที
อีกหนึ่งเหรียญ
โอ้โห
แชร์เขาหยิบมานั่งส่องอยู่ เหรียญหายากอีกหนึ่งเหรียญ
โอ้โห อยากเห็นการประมูลหลวงพ่อลุงครับ หาแท้ยังยากเลยครับพ่อลุง69รายการแรกพ่อลุงสนุกแน่ครับอาจารย์
เหรียญที่ไหนใครรู้บ้างผิดเลยได้ไหม
ปิดเลยได้ไหม โอ้โห
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญหายากของเมืองนนท์นะ
ยันเยอะแท้ละพี่ โอ้โห
ยันเยอะสิถึงเป็นเหรียญยอดนิยมไง
โอ้โหเยียบเลยยัน อุตส่าห์นี่มาก
โอ้นี่ถ้ามีใครถามว่าที่ไหนนี่ เหรียญราคาหลายหลายหมื่น
เมืองนนท์
เหรียญเมืองนนท์แต่ไม่มีใครรู้ว่าที่ไหนนี่ไง จึงต้องรู้ในวันนี้
วัดบัวขวัญ
ใช่เหรียญ นะหลวงพ่อจาวัดบัวขวัญวัดบัวขวัญก็อยู่ติดห้างพันทิพย์งามวงวาน
ยิงเยื้องอันนี้นะ
ก็ซอยที่เข้าข้างพันทิพย์อะไปสุดที่วัดบัวขวัญ
เคยเห็นป้ายอยู่ <laughs> เพราะชำบัวขวัญทรงคุณค่ามากครับเหรียญนี้ ที่สุดของ